ใจดีไปก็เจ็บ ใจร้ายไปก็ทุกข์ แล้วเราควรทำอย่างไร นี่คือคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราช่วยเพื่อน แต่กลับโดนหักหลัง หรือเวลาที่เราปฏิเสธใครเพื่อปกป้องตัวเอง แต่กลับรู้สึกผิด ชีวิตมันวนลูปอยู่แบบนี้ทุกที หลายครั้งเราเข้าใจผิดว่าใจดีคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แต่ความจริง ใจดีเกินไปโดยไม่รู้จักตั้งขอบเขต มันเหมือนเราโยนตัวเองลงไปในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผลลัพธ์คือเจ็บช้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะเดียวกัน ใจร้ายก็ไม่ใช่ทางออก ใจร้ายเกินไปทำร้ายคนอื่นก็จริง แต่ที่สำคัญคือมันทำร้ายตัวเราเองทำให้ใจเราเต็มไปด้วยทุกข์ ความโกรธ ความอิจฉา และความอาฆาต ทุกอย่างมันสะสม และทำให้ชีวิตเราไม่สงบ แล้วทางออกคืออะไร คำตอบอยู่ที่การ balance ใจตัวเอง การรู้จักพอดี การเข้าใจว่าเราไม่จำเป็นต้องสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง และการใช้สติบวกปัญญาเป็นตัวนำทาง ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ สิบห้า ข้อหลัก ที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องเจ็บฟรี ไม่ต้องทุกข์ฟรี และยังคงเป็นคนดีแบบชัดเจน พร้อมตัวอย่างเรื่องเล่าจากธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ฟังแล้วคุณจะเข้าใจทันทีว่า ใจดีไม่ใช่ความอ่อนแอ ใจร้ายไม่ใช่ทางออก แต่ความพอดีคือคำตอบที่แท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เคยเจ็บเพราะใจดี หรือเคยทุกข์เพราะใจร้าย คลิปนี้จะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจ ให้คุณเห็นทางเดินที่ถูกต้องของตัวเอง และเชื่อผมเถอะครับ เมื่อคุณเข้าใจทั้ง สิบห้า ข้อนี้ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันเบาลง เหมือนปลดล็อกความทุกข์ที่เก็บไว้มานาน
ข้อ หนึ่ง เข้าใจว่าการใจดีไม่ใช่ความอ่อนแอ หลายคนยังเข้าใจผิดว่าใจดีเท่ากับโง่ เท่ากับโดนเอาเปรียบ แต่จริงๆ แล้วใจดีคือการเลือกทำสิ่งถูกต้องอย่างมีสติ การใจดีไม่ได้หมายความว่าต้องยอมทุกเรื่อง หรือปล่อยให้คนอื่นทำร้ายเราได้ ลองคิดดู ถ้าเราช่วยเพื่อนเรื่องเงิน แต่เขาไม่เคยขอบคุณ หรือกลับมาทำร้ายเราในภายหลัง จะถือว่าเราใจดีจนโง่หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ การช่วยเหลือครั้งนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องณตอนนั้น แต่ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นยังไง ขึ้นอยู่กับกรรมและโลกไม่ใช่ตัวเรา เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องชายหนุ่มผู้ให้ทานน้ำแก่สัตว์ วันหนึ่ง ชายหนุ่มเห็นสัตว์กระหายน้ำมาก เขาจึงตักน้ำให้กินเต็มแก้ว แม้สัตว์จะไม่รู้จักหรือไม่ขอบคุณ เขายังคงทำต่อไป ผลลัพธ์ของการทำดีนั้นไม่ใช่การได้รับการขอบคุณทันที แต่เป็นการสะสมบุญที่จะส่งผลต่อชีวิตในอนาคต เรื่องนี้สอนว่าการใจดีทำเพื่อสิ่งถูกต้องไม่ใช่เพื่อผลตอบแทน ใจดีต้องมาพร้อมสติ ต้องมาพร้อมการเลือกว่าช่วงเวลานี้เราควรช่วยหรือควรปกป้องตัวเอง การใจดีโดยไม่รู้จักตั้งขอบเขต มันจะกลายเป็นดาบสองคมที่ทำร้ายตัวเราเอง ข้อคิดสำคัญ ใจดีไม่ใช่ความอ่อนแอ ใจดีต้องมาพร้อมสติ ช่วยใครไม่ต้องหวังผลตอบแทน ตั้งขอบเขตให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บ ข้อ สอง ใจร้ายไม่ใช่ทางออก ตรงข้ามกับข้อแรก หลายคนคิดว่าใจร้ายป้องกันตัวเองได้ แต่ความจริงคือใจร้ายทำร้ายจิตใจตัวเองมากกว่าคนอื่น ลองนึกภาพ คุณโกรธเพื่อน เพราะเขาทำผิด คุณตอบโต้ด้วยคำพูดแรงๆ หรือทำร้ายเขาในใจ การกระทำแบบนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกได้เปรียบชั่วคราว แต่ในใจลึกๆ จะเต็มไปด้วยความโกรธ ความอาฆาต และความทุกข์ มันสะสมไปเรื่อยๆ จนบางทีเราก็เจ็บใจกับตัวเองมากกว่าคนอื่น เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเตือนเกี่ยวกับคนที่ใช้ความรุนแรงต่อผู้อื่น แม้เขาจะชนะในภายนอก แต่จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธและทุกข์ พระองค์ทรงเปรียบเทียบว่าเหมือนถือถ่านไฟร้อน แล้วโยนใส่คนอื่น แต่ตัวเองถูกไฟลวก นี่คือสัจธรรม การใจร้ายต่อคนอื่นไม่ได้ทำให้เราแข็งแกร่ง แต่ทำให้ใจเราอ่อนแอและทุกข์มากขึ้น ข้อคิดสำคัญ ใจร้ายป้องกันตัวเองไม่ได้จริง ๆ ใจร้ายทำร้ายจิตใจตัวเอง โกรธเป็นสัญญาณให้ตั้งขอบเขต ไม่ใช่ให้ทำร้าย สติและปัญญาช่วยให้เราไม่ต้องใช้ใจร้าย
ข้อ สาม เรียนรู้การปฏิเสธอย่างชาญฉลาด หลายคนเจ็บเพราะไม่กล้าปฏิเสธ เรามักคิดว่าถ้าไม่ช่วยใคร คนจะไม่รักเรา หรือถ้าไม่ยอม คนจะมองว่าเราใจร้าย แต่ความจริง การปฏิเสธอย่างมีสติและชาญฉลาด เป็นการรักตัวเองและรักษาใจให้สงบ ลองนึกภาพ เพื่อนขอยืมเงินคุณอีกครั้ง แม้คุณใจดี แต่ครั้งก่อนเขาก็ไม่ได้คืน ถ้าคุณยังให้จะถือว่าใจดีหรือโง่ การปฏิเสธในกรณีนี้ไม่ใช่ความใจร้าย แต่เป็นการปกป้องตัวเอง เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนพระภิกษุ เรื่องการเลือกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ควรยุ่ง และไม่ควรยุ่ง มีพระภิกษุคนหนึ่งพยายามช่วยทุกคนโดยไม่เลือก แต่กลับเหน็ดเหนื่อยและทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้ใช้สติและปัญญาเลือกที่จะช่วยคนที่เหมาะสม และสถานการณ์ที่เหมาะสม ผลคือจิตใจสงบ และชีวิตไม่ต้องเจ็บฟรี นี่คือธรรมะที่ชัดเจนคือ การให้ที่แท้จริง คือการให้ด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้อคิดสำคัญ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การให้คือการสะสมบุญและพลังบวก อย่าเอาความคาดหวังของโลกมาเป็นตัวชี้วัดคุณค่าใจเรา
ข้อ ห้า รู้จักรักตัวเองก่อน หลายคนเจ็บเพราะใจดีเกินไป หรือทุกข์เพราะใจร้ายเกินไป แต่ลืมสิ่งสำคัญที่สุด รักตัวเอง หลายครั้งเราพยายามทำให้คนอื่นพอใจ จนลืมความต้องการและขอบเขตของตัวเอง การรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว แต่หมายถึงตั้งขอบเขตให้ชัดเจน รู้ว่าควรให้และควรปฏิเสธตอนไหน ลองนึกภาพ คุณเชื่อเพื่อนเรื่องงาน แต่เพื่อนกลับเอาแต่ใจและทำร้ายจิตใจคุณ การช่วยต่อไปโดยไม่ตั้งขอบเขต คือการทำร้ายตัวเองอย่างชัดเจน การรักตัวเองคือการบอกตัวเองว่า พอแล้วสำหรับวันนี้ พอแล้วสำหรับเรื่องนี้ เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้การปฏิบัติธรรมต้องเริ่มจากตัวเองก่อน จึงไปสอนคนอื่นได้ พระภิกษุคนหนึ่งพยายามสอนคนอื่นโดยไม่ดูแลตัวเองทำให้เหน็ดเหนื่อยและทุกข์ พระองค์จึงเตือนให้เริ่มจากการฝึกตนเองก่อน เพื่อให้สามารถช่วยผู้อื่นได้จริง ๆ ข้อคิดสำคัญ รักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัว ตั้งขอบเขตชัดเจนก่อนช่วยใคร ถ้าไม่รักตัวเองจะไม่สามารถใจดีอย่างมีประสิทธิภาพได้ ข้อ หก ตั้งสติทุกครั้งก่อนตัดสินใจ หลายครั้งเราเจ็บเพราะทำอะไรโดยไม่คิดหรือใจร้อนเกินไป การตั้งสติคือหยุดและถามตัวเองก่อนตัดสินใจ ตัวอย่างง่ายๆ เพื่อนขอยืมเงินตอนเรากำลังมีปัญหาของตัวเอง หากเราตัดสินใจทันทีโดยไม่ตั้งสติ อาจเกิดความเสียใจทั้งตัวเองและความสัมพันธ์ แต่ถ้าเราหยุดคิดวิเคราะห์สถานการณ์ และถามตัวเองว่า ช่วยเขาแล้วดีต่อเราหรือไม่ ผลลัพธ์จะออกมาดีกว่า เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนพระภิกษุให้ชั่งน้ำหนักเหตุและผลทุกการกระทำ พระภิกษุบางคนเคยรีบทำความดีโดยไม่คิดราบคอบ กลับทำให้เกิดความยุ่งยากและทุกข์ในภายหลัง พระองค์จึงสอนให้หยุดคิดใช้สติแล้วค่อยตัดสินใจ นี่คือหลักการง่ายแต่ส่งพลัง ทุกการกระทำควรมีสติเป็นผู้นำ ไม่ใช่ความใจดีหรือโกรธเพียงอย่างเดียว ข้อคิดสำคัญ หยุดก่อนทำไม่ใจร้อน วิเคราะห์ผลลัพธ์และผลกระทบต่อใจตัวเอง สติคืออาวุธสำคัญในการป้องกันเจ็บและทุกข์ ข้อ เจ็ด อย่าให้คำพูดคนอื่นทำร้ายใจเรา หลายครั้งเรารู้สึกเจ็บหรือทุกข์เพราะคำพูดของคนอื่น แต่ความจริงไม่ได้เกิดจากคำพูด แต่เกิดจากเราให้ค่ากับมันมากเกินไป ลองนึกภาพ เพื่อนร่วมงานพูดจาแรงใส่เรา แทนที่เราจะปล่อยผ่าน เรากลับเก็บคำพูดนั้นมาคิดวนไปวนมา จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ นี่คือที่มาของความทุกข์ เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่อง หมู่บ้านที่ชาวบ้านไม่เชื่อฟังพระสงฆ์ พระสงฆ์ในหมู่บ้านนั้นพยายามสั่งสอนชาวบ้านให้ทำความดี แต่ชาวบ้านก็ยังล้อเลียนและไม่ฟัง
พระสงฆ์หลายคนเริ่มโกรธและเศร้า แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าคำพูดของคนอื่นเหมือนลมพัดผ่าน ไม่ใช่ของเรา อย่าเอามาทำร้ายใจตัวเอง การสอนด้วยสติและเมตตาเป็นสิ่งสำคัญ ผลลัพธ์ของเขาขึ้นอยู่กับเขา ไม่ใช่ตัวเรา นี่คือบทเรียนสำคัญ เราไม่สามารถควบคุมความคิดหรือคำพูดคนอื่นได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองของเราได้ ข้อคิดสำคัญ คำพูดคนอื่นไม่ใช่ความจริงที่เราต้องเชื่อทั้งหมด จงตั้งใจให้ค่ากับความคิดของตัวเองมากกว่าคำคนอื่น การรักษาใจสงบสำคัญกว่าการพยายามชนะคำพูด ข้อ เก้า เลือกคบคนที่รู้คุณค่าเรา การใจดีไม่ได้หมายความว่าต้องใจดีกับทุกคนได้ทั้งหมด การเลือกคบคนที่เคารพและเห็นคุณค่าของเราเป็นสิ่งสำคัญ ลองนึกภาพ คุณเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือเสมอ แต่เพื่อนบางคนกลับเอาเปรียบ ใช้เราเป็นเครื่องมือ หรือไม่เห็นค่าของสิ่งที่เราทำ ถ้าเรายังคบคนแบบนั้น ต่อให้ใจดีแค่ไหน สุดท้ายเราก็เจ็บ เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนพระภิกษุเกี่ยวกับการเลือกเพื่อนร่วมทางธรรม มีพระภิกษุคนหนึ่งพยายามอยู่ใกล้พระที่ไม่เข้าใจธรรมะ ผลคือเขาถูกดึงไปในทางลบและทุกข์ใจ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า เพื่อนร่วมทางที่ดีจะช่วยส่งเสริมจิตใจให้เข้มแข็ง ถ้าอยากเดินทางสายกลางและสงบ จงเลือกคบคนที่เห็นคุณค่าของตัวเรา และพร้อมสนับสนุนความดี ไม่ใช่คนที่จะดึงเราลงไปกับความโกรธ หรือความมาฆาต นี่คือบทเรียนชัดเจน ใจดีต่อคนที่เหมาะสม ดีกว่าดีต่อทุกคนโดยไม่เลือก เพราะจะทำให้เราเจ็บฟรี ข้อคิดสำคัญ เลือกคบคนที่ส่งเสริมความดีและความสงบใจ คนไม่ดีไม่ควรเสียเวลาพยายามเปลี่ยนทันที การคบคนที่เหมาะสม คือการลงทุนให้ชีวิตเราเบาและสงบ
ข้อ เก้า เข้าใจความไม่เที่ยงของโลก หลายครั้งที่เรารู้สึกเจ็บหรือทุกข์ พอเรายึดติดกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความรัก เงิน หรือคำชม เรามาคิดว่า สิ่งนี้ต้องเป็นของเรา สิ่งนี้ต้องคงอยู่ตลอดไป แต่โลกไม่เคยคงที่ ทุกอย่างล้วนไม่เที่ยง ลองนึกภาพ คุณทำงานหนักเพื่อโปรเจกต์หนึ่ง แต่สุดท้ายผลลัพธ์กลับไม่ได้ตามที่คาดหวัง คุณเจ็บใจเพราะยึดติดกับความสำเร็จ แต่จริงๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของโลก ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด การเข้าใจความไม่เที่ยงช่วยให้ใจเราไม่เจ็บ เพราะความคาดหวังเกินจริง เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง พระองค์เคยเล่าให้พระภิกษุฟังถึงแม่น้ำที่ไหลตลอดเวลา น้ำที่เราเห็นในตอนเช้า ไม่ใช่น้ำเดียวกับตอนบ่าย สิ่งต่างๆในชีวิตก็เช่นกัน ผลลัพธ์ ความรัก ความสำเร็จ ทุกอย่างเกิดขึ้นและดับไป การเข้าใจเรื่องนี้ทำให้ใจไม่ยึดติดและไม่ทุกข์
ความคิดสำคัญ ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป การยึดถือคือทุกข์ การเข้าใจคือความสงบ ข้อสิบ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อีกสาเหตุใหญ่ที่ทำให้ใจเราทุกข์ คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรามักคิดว่าทำไมเขาสำเร็จเร็วกว่าฉัน หรือว่าทำไมเขาได้รับความรักมากกว่าเรา การเปรียบเทียบทำให้ใจเต็มไปด้วยความริษยา ความน้อยใจ และความทุกข์ ลองนึกภาพ คุณเห็นเพื่อนคนหนึ่งมีรถใหม่ บ้านใหม่ ชีวิตเหมือนสมบูรณ์แบบ แต่เราไม่เห็นว่าพวกเขาก็มีปัญหาที่เราไม่รู้ การเปรียบเทียบทำให้เราเจ็บโดยไม่จำเป็น เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์แต่ละองค์ต้องเรียนรู้เส้นทางของตัวเอง พระโพธิสัตว์แต่ละคนมีกรรม มีเส้นทาง มีบทเรียนที่แตกต่างกัน การเอาเส้นทางของตัวเองไปเปรียบกับคนอื่นไม่ช่วยให้เราเก่งขึ้น แต่ทำให้ใจเราทุกข์และหงุดหงิด พระองค์จึงสอนให้มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองตามเส้นทางของตัวเอง ดังนั้น ความสงบใจเกิดจากการยอมรับและพอใจกับเส้นทางของตัวเอง
ข้อ สิบเอ็ด ใช้ความโกรธเป็นเครื่องเตือนใจ ไม่ใช่เผาผลาญใจ หลายคนเจ็บเพราะความโกรธลุกลาม เราโกรธใครสักคนเพียงเล็กน้อย แต่กลับปล่อยให้โกรธสะสม จนกลายเป็นทุกข์ในใจของเราเอง ความโกรธเหมือนไฟ ถ้าเราไม่รู้จักใช้ มันจะเผาผลาญตัวเองก่อน ลองนึกภาพ คุณถูกรถชน แล้วคนขับไม่รับผิดชอบ คุณโกรธมาก คิดแก้แค้นในใจหลายวัน ผลลัพธ์คือ คุณไม่หลับไม่สบาย ทำงานไม่เต็มที่ และสุขภาพจิตแย่ลง นี่คือสิ่งที่ความโกรธทำกับเรา เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนพระภิกษุ เรื่องการแปลงโกรธเป็นสติและปัญญา พระภิกษุคนหนึ่งถูกล้อเลียนและดูหมิ่น แต่แทนที่จะโกรธ พระองค์ทรงให้ใช้โอกาสนั้น ฝึกสติ ฝึกความอดทน และตั้งสติไตร่ตรองเหตุผล ผลลัพธ์คือ พระภิกษุสงบจิตใจ และสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้โดยไม่ทุกข์ ความโกรธเป็นสัญญาณเตือนใจเราให้ตั้งขอบเขตและปกป้องตัวเอง ไม่ใช่ให้ทำร้ายใคร ความโกรธที่รู้จักใช้จะกลายเป็นสติอันทรงพลัง ข้อคิดสำคัญ โกรธเป็นสัญญาณให้ตั้งขอบเขต ไม่ใช้โกรธเผาผลาญใจตัวเอง ฝึกสติและปัญญาใช้โกรธเป็นเครื่องเตือน ไม่ใช่เป็นเครื่องทำลาย ข้อ สิบสอง อย่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเรา อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ใจเราทุกข์ คือการคาดหวังว่าคนอื่นจะเข้าใจเรา เรามักคิดว่า ถ้าฉันใจดี เขาจะต้องขอบคุณ หรือถ้าฉันทำดีที่สุด เขาจะต้องเข้าใจ แต่โลกไม่ได้รับประกันแบบนั้น
ลองนึกภาพ คุณช่วยเพื่อนเรื่องงาน แต่เพื่อนกลับมาวิจารณ์ หรือทำร้ายความรู้สึกคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิต การหวังให้ทุกคนเข้าใจเราเป็นเรื่องเกินจริง และเป็นสาเหตุของความทุกข์ เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการตักเตือนหรือสอนผู้อื่นต้องทำด้วยวิธีที่เหมาะสม แต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับเขา ไม่ใช่ตัวเรา พระภิกษุหลายคนเคยเสียใจเพราะคนไม่ฟังคำสอน แต่พระพุทธเจ้าชี้ว่าหน้าที่เราคือทำสิ่งถูกต้อง ทำให้ดีที่สุด ส่วนผลอยู่ที่เขา เราไม่สามารถบังคับให้คนเข้าใจเราได้ แต่เราสามารถควบคุมการกระทำของตัวเองให้ชัดเจนและถูกต้องได้ ข้อคิดสำคัญ ไม่ทุกคนจะเข้าใจเรา และไม่จำเป็นต้องเข้าใจ ทำสิ่งถูกต้องดีที่สุด แต่ไม่ต้องคาดหวังผลตอบรับ ความสงบใจเกิดจากการปล่อยวางความคาดหวัง
ข้อ สิบสาม การใจดีอย่างมีเงื่อนไข หลายคนเจ็บเพราะใจดีแบบไม่เลือกเงื่อนไข ใครขออะไรก็ให้หมด ผลลัพธ์คือถูกเอาเปรียบ ถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรือเจ็บใจโดยไม่จำเป็น การใจดีอย่างมีเงื่อนไข ไม่ได้แปลว่าใจร้าย แต่หมายถึงการรู้จักตั้งขอบเขตและปกป้องตัวเอง ลองนึกภาพ เพื่อนขอยืมเงินอีกครั้ง คุณเต็มใจช่วย แต่ครั้งก่อนเขาไม่คืน ถ้าคุณให้ต่อโดยไม่ตั้งเงื่อนไข นี่คือการเสียเปรียบตัวเอง การใจดีแบบมีเงื่อนไข คือการบอกตัวเองว่า ฉันยินดีช่วย แต่ครั้งนี้มีเงื่อนไขชัดเจน เพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บซ้ำ เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องการให้ทานแก่คนที่เหมาะสมและพร้อมรับ มีชายคนหนึ่งให้ทานทุกวัน แต่บางคนกลับเอาเปรียบ พระองค์ทรงเตือนให้เขาเลือกคนที่เหมาะสม และตั้งเงื่อนไขเล็กน้อย เพื่อปกป้องตัวเองและให้การช่วยเหลือเกิดประโยชน์สูงสุด การใจดีต้องมาพร้อมปัญญา ไม่ใช่ให้โดยไม่มีสติ ความใจดีที่มีเงื่อนไข คือความฉลาดและการปกป้องใจตัวเอง ข้อคิดสำคัญ ใจดีได้แต่ต้องตั้งเงื่อนไขเพื่อปกป้องตัวเอง เลือกคนและสถานการณ์ที่เหมาะสม การใจดีอย่างมีเงื่อนไขไม่ใช่ความใจร้าย แต่เป็นความฉลาด ข้อ สิบสี่ ฝึกความอดทนและการปล่อยวาง เจ็บปวดและทุกข์เกิดขึ้นเป็นธรรมดาในชีวิต แต่หลายครั้งเราเจ็บมาก เพราะยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น การฝึกความอดทนและการปล่อยวาง ช่วยให้เราไม่ต้องเจ็บฟรี ลองนึกภาพ คุณถูกคนรักหรือลูกน้องทำร้ายความรู้สึก คุณอาจโกรธและทุกข์ใจหลายวัน แต่ถ้าเราฝึกปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับอดีต ไม่พยายามแก้แค้นใจตัวเอง เราจะรู้สึกเบาและสงบขึ้น
เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องพระภิกษุที่โดนล้อเลียนและดูหมิ่น พระภิกษุคนนั้นสามารถฝึกสติและความอดทน โดยไม่ตอบโต้ ไม่ถือสา และใช้โอกาสนี้ฝึกจิตให้สงบและเข้มแข็งขึ้น ผลลัพธ์คือ พระภิกษุสามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติธรรมได้อย่างสงบ โดยไม่ถูกทุกข์ครอบงำ ยิ่งปล่อย ยิ่งได้คืน การปล่อยวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการชนะใจตัวเองอย่างแท้จริง ข้อคิดสำคัญ ฝึกอดทนและสติในทุกสถานการณ์ ปล่อยวางความเจ็บและความคาดหวัง การปล่อยวางทำให้ใจสงบและชีวิตเบาลง
ข้อ สิบห้า การอยู่กับตัวเองและความสงบใจคือคำตอบ หลายครั้งเราเจ็บเพราะพยายามปรับตัวให้คนอื่นพอใจ หรือพยายามแก้ไขโลกภายนอก แต่ลืมสิ่งสำคัญที่สุด คือการอยู่กับตัวเองและใจของตัวเองอย่างสงบ ลองนึกภาพ คุณพยายามทำให้ทุกคนรอบตัวพอใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัวหรือคนรัก แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าเราต้องการอะไร ผลลัพธ์คือใจเต็มไปด้วยความเครียด ความเสียใจ และความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสงบใจและความสุขที่แท้จริง ไม่ได้มาจากภายนอก แต่เกิดจากภายในตัวเอง การฝึกอยู่กับตัวเอง เข้าใจตัวเอง และสร้างความสงบใจ เป็นหนทางเดียวที่จะไม่เจ็บฟรี และไม่ทุกข์ฟรี เรื่องเล่าจากพระพุทธเจ้าแบบยาว พระพุทธเจ้าทรงเล่าเรื่องพระภิกษุผู้เดินทาง ป่าฝึกสมาธิ พระภิกษุคนนี้เริ่มต้นด้วยความทุกข์จากคนรอบข้าง ถูกล้อเลียน ถูกปฏิเสธ แต่เมื่อเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง ฝึกสติ และทำสมาธิใจสงบ เขาพบว่าความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่เกิดจากใจของตัวเอง พระองค์ทรงสอนว่า ถ้าใจสงบ แม้โลกจะโกรธ แม้คนจะทำร้ายเราก็ไม่ทุกข์ การอยู่กับตัวเองคือการพบคำตอบที่แท้จริง ทุกสิ่งภายนอกเป็นเพียงเงาสะท้อน ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขหรือทุกข์ได้จริง ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยความซับซ้อน เรามักเจ็บเพราะใจดีเกินไป และทุกข์เพราะใจร้ายเกินไป แต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถกำหนดใจคนอื่นได้ และไม่มีใครสามารถควบคุมโลกภายนอกได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่เราควบคุมได้คือใจของตัวเอง การเข้าใจว่าการใจดีไม่ใช่ความอ่อนแอ และใจร้ายก็ไม่ใช่ทางออก คือก้าวแรกของการเรียนรู้ชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทำความดีด้วยสติและปัญญา ทำสิ่งถูกต้องโดยไม่หวังผลตอบแทน และไม่ให้คำพูดของคนอื่นหรือความคาดหวังมาทำร้ายใจเรา การช่วยเหลือใคร ควรมีสติและตั้งขอบเขต เพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บซ้ำ การปฏิเสธไม่ได้แปลว่าใจร้าย แต่เป็นการรักตัวเองและปกป้องใจ
ความโกรธ ความทุกข์ หรือความเสียใจ ล้วนเป็นสัญญาณเตือนใจให้เราเรียนรู้ แต่ต้องรู้จักใช้มันเป็นครู ไม่ใช่เผาผลาญชีวิตเราเอง การเลือกคบคนที่เห็นคุณค่าเรา และไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้เราเดินบนเส้นทางชีวิตได้อย่างสงบ ในทุกเรื่องเราต้องฝึกสติ ฝึกสมาธิ และรู้จักปล่อยวาง สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตล้วนไม่เที่ยง ความสำเร็จ ความรัก หรือคำชม ล้วนเกิดขึ้นแล้วดับไป การเข้าใจความไม่เที่ยงนี้จะทำให้เราไม่ยึดติดและไม่ทุกข์ฟรี การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน การตั้งใจทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้คนอื่นไม่เข้าใจ หรือไม่ตอบแทน ก็เป็นการสะสมบุญและพลังบวกให้ใจเราแข็งแรงขึ้น การอยู่กับตัวเอง เรียนรู้และเข้าใจใจตัวเอง คือคำตอบสุดท้ายของความสงบและความสุขแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าการฝึกใจให้สงบและเข้มแข็ง จะทำให้เราใจดีโดยไม่เจ็บฟรี และสามารถรับมือกับโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบได้อย่างมั่นคง การเข้าใจตัวเอง ฝึกความอดทน และปล่อยวางความทุกข์ คือการชนะใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อเราเริ่มมองทุกอย่างจากภายใน ใจจะเบาและสงบ แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายหรือความเจ็บปวด สุดท้าย การใจดี การตั้งขอบเขต การฝึกสติ การปล่อยวาง และการอยู่กับใจตัวเอง คือหนทางของชีวิตที่ไม่เจ็บฟรี ไม่ทุกข์ฟรี และสงบแม้ในวันที่โลกไม่เข้าใจเรา เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ ชีวิตจะเบาและชัดเจนขึ้น ความดีและความสงบจะเกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติเหมือนที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนให้ทุกคนเรียนรู้และปฏิบัติจริง